ว้าวพี่น้องกระเจียวหวานเกิดแล้วค่ะ คุณน่ะ ที่ปลูกไว้ล่ะค่ะไปซื้อบ้านอันยายหนิงแฟนเพจค่ะ อ่ามันจะมีอีกแถวคลองหนึ่งที่เท่านี้ได้นี่กำลังสิขึ้นนี่คลองหนึ่งนี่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 จะเห็นบ่ นี่คลองหนึ่ง
เห็นมัน
อุ้ยกำลังขึ้นนะพี่น้องกระเจียวหวานนี่พี่น้องกำลังขึ้นแล้ว เพิ่น ดูพี่น้อง บ้ากระเจียวหวานขึ้นแล้ว อันนี้ก็เป็นตะไคร้อ้นข่าค่ะพี่น้องค่ะ เป็นซ้ายไปค่ะพี่น้องตะไคร้ พุ่นน่ะ บ่ได้ซื้อพี่น้องปลูกอยู่ปลูกกินเอา อันนี้ก็แม่นมะม่วงพันธุ์จักรพรรดิค่ะพุ่นน่ะ ว่าหันโอ้ยดกหลายพี่น้อง ห้าหกหน่วยหักเป็นงาเลยว่าหัน โอ้ยมึงดูพี่น้องมึงดูพุ่น หน่วยใหญ่บ่พี่น้องพันธุ์จักรพรรดิ อันนี้มันพันธุ์โอ้ยมันสิบ่หักอีกติตู้นี่มึงดู โอ้ยพี่น้องเอ๋ย มันจะไม่หักอีกบ่ อ๋อจังใดก็จะหักเด้อ ต้นน้อยๆหนึ่งพี่น้องนี่ นี่ว่างหันอันอันงานนั่นก็หักไปแล้วสี่ห้าหน่วยพี่น้อง เอมาทำอะไรลูก
หนูยังไม่เห็นหนังเปล่าจะบัว
โอ้ย อืม อันนี้ก็ต้นมะคุงกำลังงามค่ะถืกฝน อืม อันนี้ก็แม่นบักฮุง
ไฟไหม้ยายอีกแล้ว
บักฮุง บักฮุงพันธุ์เตี้ยค่ะพี่น้องนี่ก็ได้ เศรษฐบุญเอาอัน ปุ๋ยมาใส่อยู่ คันเอาปุ๋ยมาใส่ก็สิงามอยู่เด้เนาะพี่น้องพุ่นน่ะ ฝนคือจั่งสิตกกันล่ะพี่น้องเบิ่งทรง เมื่อวานนี่ก็ตกค่ะเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี้ฝนก็ตก ทางนี้ก็มันมาแข่งกับพี่น้องดกดกเบิ่งดูค่ะ นี่ ปลูกกินเองค่ะพี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง หดแต่น้ำ พุ่นนะคะ พุ่น มาแข่งค่ะพี่น้องพุ่นนะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังค่ะพี่น้องปลูกธรรมชาติ แล้วหมากพริกก็เริ่มสิเป็นหน่วยแล้วค่ะ พุ่นนะ อันนี้ก็เป็นบักม่วงหยังเนาะค่ะพี่น้องเกิดเองยายว่าก็เลยบ่รู้ บักม่วงน้อยบ่หือโอ้ยบักม่วงน้อยได้ก็ไข่เนาะดีมากเลยค่ะแม่นบักม่วงน้อยเนาะนี่ ยายวาดมักมักบักม่วงน้อยพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งดู เต็มอยู่พี่น้องเบิ่งดู เฮ็ดอันน้ำพริกกะปิไหมเนาะคือสิแซ่บเนาะน้ำพริกกะปิเนาะพุ่นน่ะ เกิดเองเด้พี่น้องนี่ ยายวาดก็ให้ ให้มันเกิดไว้นี่แหละค่ะ เกิดเอง มะเขือพวงหรือมะแข้งค่ะ อืม ยายวาดพาย่างชมพืชผักสวนครัวในบ้านค่ะ พ่อใหญ่บุญลาวก็ก่นค่ะ อันนี้ก็แม่นหน่อไม้หวานค่ะพี่น้อง หน่อไม้หวานค่ะ อันนี้แม่นหน่อไม้เลี้ยงค่ะ อืม จักหน่อยนี่ก็ได้กินแล้วล่ะพี่น้อง จักหน่อยก็ได้กินแล้วค่ะนี่ มีหน่อไม้เลี้ยง อันนี้แม่นผักหวานค่ะ ปลูกหลายต้นอยู่ มันติดต้นเดียวค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ใบขี้หูดค่ะ นั่นก็ต้นลำไยค่ะ บ่ทันได้เป็นหน่วย ยายวาดพาย่างชมมา พาย่างชมสวนชมหมากไม้หมากไหลเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แม่นต้นดอกไม้ของยายวาดค่ะ ดอกไม้ก็ทางนี้แม่นดอกไม้ เบิ่งผักแป้นดูค่ะพี่น้อง งามบ่ค่ะ ยายวาดพาชมพืชผักสวนครัว ขอบคุณทุกๆการรับชมด้วยค่ะ ผักแป้นงามงามค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ แต่ว่าเด็กน้อยบ่ค่อยรู้จักดอกค่ะ เดี๋ยวเด็กน้อยบ่รู้ผักแป้นมันหยังบุ ถามเขาก็บ่รู้